สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่รู้จะดึกเกินไปหรือเปล่านะจ๊ะ แต่รวบรวมความน่ารักเพิ่มเติมที่ต้องบอกว่าฟังไปก็ยิ้มไป แต่แอนตี้ฟังไปก็อาจจะอกแตกตายอะไรแบบนี้ไปนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเรานั้น ก็ยังคงขึ้นเทรนด์ใน Weibo กันอีกแล้วนะจ๊ะแบบว่าแบนยังไงให้ขึ้นที่ 1 ทุกครั้งที่ปรากฏตัวแบบไม่พลาดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะเรียกว่าก่อนหน้านี้ที่น้องลิซ่าเคยปรากฏตัวเนี่ยอาจจะได้ที่ 2 ที่ 3 หรืออะไรเงี้ยแต่หลังจากมีข่าวประกาศแบนเบิร์นอะไรขึ้นมาเนี่ยเหมือนว่าคนจะมาสนใจข่าวของน้องลิซ่ามากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า หรือว่าตกลงแอนตี้ตอนนี้ปัจจุบันก็กลายเป็นแบบแฟนคลับของน้องลิซ่าไปแล้ว เราก็ไม่รู้ได้เลยนะเพื่อนๆยอดการเข้าชมหลักล้านเท่านั้นเองอะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่เลยเนาะเพื่อนๆเนาะก็ขึ้นที่ 1 แบบเร็วแบบสายฟ้าแลบมากๆในรอบนี้ โดยหัวข้อที่ขึ้นในรอบนี้ก็เป็นหัวข้อง่ายๆอย่างน้องลิซ่าผมหยิกนั่นเองจ้าอะไรกันเนี่ยแค่นี้ก็ทนไม่ไหวกันแล้วหรอ ก็นะ ความน่ารักที่ตอนนี้คนในทวิตเตอร์ก็ออกมา confirm ด้วยตาเนื้อกันบอกว่าเห็นในภาพเท่าไหร่คูณไปอีก 100 เท่านะจ๊ะน่าจะเป็นเรื่องจริงกันไปแล้วอีกหนึ่งกลุ่มเพราะว่าคนที่ไปเห็นน้องลิซ่าในวันนี้เนี่ยแอดไม่สามารถโพสต์หรือเอาทุกคนมาอ่านให้เพื่อนๆฟังได้เพราะว่าเยอะจริงๆจ้ะอ่านไปก็ปวดหัวไปแต่คำเดียวกันที่ออกมาจากใจของเขาก็คือ อย่าเชื่อภาพในกล้องจ้าเพราะว่าตัวจริงสวยกว่านั้นอีกล้านๆเท่าร้อยๆเท่าทั้งหุ่นเอยขาเอยสะโพกใบหน้าทรงผมอะไรต่างๆ คือตุ๊กตาเดินได้ดีๆนี่เองจ้าไม่คิดว่าจะมีคนที่ perfect ตั้งแต่หัวจรดเท้าและเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกสายเลือดไทยแล้วก็ยืนอยู่ข้างหน้าแบบไม่น่าเชื่อตรงนี้นั่นเองจ้า อ่ะส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะอันนี้เป็นอะไรที่น่ารักมากๆของคุณแม่ของน้องภริตาของเรานะ ซึ่งเขาก็ได้ไปในวันนี้ด้วยจ้าไปแออัดยัดเยียดกันอยู่ในห้างพารากอนในขณะที่ลูกสาวตัวเองไปเดบิวต์ตัวเองก็มาหวีดน้องลิซ่าของเราต่อเช่นกันก็เป็นความน่ารักเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักอีกแบบหนึ่งเนาะเมื่อเนาะซึ่งคุณแม่เขาก็มาพร้อมกับแคปชั่นสั้นๆน่ารักน่ารักว่ารอเต้าลิสด้วยค่ะแม่เสือน้อยอะไรแบบนี้ คุณแม่ก็น่ารักไม่หยอกนะ ก็ต้องยอมรับเลยว่านะวินาทีนี้เนี่ยไม่มีใครไม่โดนน้องลิซ่าตกแล้วนะจ๊ะคือไปที่ไหนก็ตกแฟนคลับเพิ่มทุกที่ทุกเวลาจริงๆเพื่อนๆอ่ะแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมีวิดีโอตัวหนึ่งที่เป็นอีกมุมหนึ่งที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยมาหยิบดอกไม้แล้วก็คนเนี่ยจะเป็นลมกันแล้วอีกหนึ่งกลุ่มจ้าโดยโพสต์นี้เนี่ยเขาก็ชมถึงน้องลิซ่าว่าลิซ่าสวยมากหน้าเล็กผิวใสเหมือนเด็กเลย มองใกล้ๆคือจะวูบไม่เกินจริง แล้วความน่ารักคือกลับมารับดอกไม้ด้วยอะวงเล็บเพิ่มเติมว่าดอกไม้พี่คนข้างหลังนะ ที่เขาเนี่ยไม่สามารถมาถึงด่านหน้าได้ก็เลยฝากคนข้างๆของเรามาให้น้องอีกทีนึง ดีใจกับพี่เจ้าของดอกไม้ด้วยนะคะ อะไรก็ว่าไปนะจ๊ะต้องบอกว่าถ้าแอดเป็นเจ้าของดอกไม้เนี่ยแอดก็กรี๊ดสลบไปแล้ว และถึงแม้ว่าเราจะเป็นเพียงแค่คนรับดอกไม้มาต่อ แต่ส่งถึงมือน้องลิซ่าข้างหน้าแอดก็ต้องกรี๊ดสลบอีกคนนึงก็ไม่เกินจริงนะจ๊ะต้องบอกว่าเก็บอาการกันได้ยังไงก่อนมือถือไม่ตกนะจ๊ะโอ้โห แล้วก็รู้ใจน้องลิซ่ามากๆเพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้นชอบสีเหลืองนั่นเองนะจ๊ะก็เลยจัดช่อใหญ่ไปเลยน่ารักมากๆเลยเอ้ยแล้วดูน้องลิซ่าเดินมาใกล้ๆกล้องก็คือจะตายกันแล้วนั่นกลบนะจ๊ะความออร่านี้ แล้วก็นี่แหละจ้ะแอดก็เลยเก็บตกมาฝากกันเพิ่มเติมถึงความน่ารักของน้องลิซ่าที่ไม่อาจมีใครต้านทานได้แม้กระทั่งแอนตี้นั่นเองนะจ๊ะเพื่อนๆนะก็ว่ากันไปนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปวิดีโอน่ารักน่ารักที่น้องลิซ่านั้นวิ่งออกมากลับบ้านแล้วก็ทำหน้ายิ้มให้กับกล้องแบบว่าเหมือนขี้ลงขี้เล่นว่าเอ้ยคนจะกรี๊ดใส่เราแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ปิดท้ายไปด้วยคลิปวิดีโอนี้ก่อนนอนนะจ๊ะถ้าใครยังไม่ได้นอนได้เห็นคลิปนี้เนี่ยก็ราตรีสวัสดิ์กันด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆนะซึ่งอีกอย่างนึงที่ลืมพูดไปก็คือยอด Twitter ของน้องลิซ่านั้นก็ทะลุ1ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแบบชิวๆง่ายๆด้วยความร่วมมือของลิลิสทุกคนก็ปรบมือให้ตัวเองกันด้วยนะจ๊ะแอดนี่ก็กำลังทำการรีทวิตแล้วก็กดหัวใจเนี่ยแบบรัวๆจนมือหงิกไปแล้วหนึ่งกลุ่มแล้วก็มาตัดคลิปกันต่อนะจ๊ะไปกันแล้วนะเพื่อนๆนะไปกันจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า